โอ้
โอ้ยตัวใหญ่ไปแล้ว
ย
โอ้
โอ้ย
ยตัวใหญ่ไปซ้ำ
ว่าแล้ว
โ
นี่
อ้ยสวัสดีครับผมพบพ่อกับหนุ่มทิพย์คือเก่า ฝนตกแห้งครับน้ำแดงมากเมื่อนี้ มาตึกป่า โอ้มากับ ลุงป้านาอาครับผมตึกแจนั่นมุมพุ่นผมหลายคนอยู่อีกทั้งคุณพร้อม อยู่ ติดกับภูเขาครับ มาอยู่ให้หูหน้าคือเก่าละหาอยู่หากินครับ ฝนตกแล้วก็มีเนื้อกิน นี่ครับ ผลงานก่อนหน้านั้น หนุ่มทิพย์กระทายบ่ได้เพราะว่าเทิงฟ้า ยันผ้าผ่าเพราะว่าบ้านผม มีลายหนึ่งนะครับนี่ครับ ผลงาน หลายเติบอยู่ สองแหยง ถึงตึกไปเรื่อยๆละจนทั่วค่ำพอละ น้ำแดงตัวผู้กำลังมาน้ำแดง ชอบกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับเป็นกำลังใจขอบคุณทุก การติดตามให้หนุ่มทิพย์มาตลอดครับผม คือเก่าคือเดิมอยู่ดีมีแห้ง อะ จั่วจั่วลงก่อนนะ แหกมันถึง จะว่าว นี่ รถอยู่บ่ ตึกตึกโอ้ยตึกตัวน้อยเนาะ
คุณหลายแล้ว
นั่นนี่หรอกตะกล้องก็ได้
จะรุ่นจำนี่คอยแม่ ปลาน้อยๆนี่ สลอแม่
น้ำก็เริ่มแดงมากนะ มีตัวน้อยอยู่น้ำเสียนั่นเยอะ
แป๊ว
เอา การ มา ตักวันตะกล้อง อยู่ได้เยอะ ทั้งพุ่นก็ถือเยอะ
บอนเบิด
ว้าว
โยดแม่
โอ้จนโยดเนาะ
กูอีแม่แม่ตักบ่ถึง
<laughs>
กูว่าอยู่ดูทุกคน คลิปไว้เอาลงค่ะ
สวยๆนะครับพี่ตัวใหญ่
อุ้ยโดดเรียบร้อยอุ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ไปแล้วบ่
โดดโอ้ยโดดลายโตเลย
โอ้โห สุดยอดเลยบาดนี้ ว้าว้าหวาน สุดยอดเลยว่ะ จัดการ
เรื่องนี้บ่
แต่เป็นถืออยู่บ่
เอางบเลย เรื่องนี้บ่
โอ้
โอ้ยตัวใหญ่ไปแล้วโอ้ย
ย
โอ้ย ในเมื่อเมียวอย่างโลก
ยกยกยก
ย่อไม่คิดเอา
อุ้ย
ดึงอยู่ โอ้
โอ้ย
ยตัวใหญ่ไปซ้ำ
บอกแล้ว
โอ้ย โอ้ย ลองวิทย์บ่ไหวเอามาก็ได้
ฮึฮึ
โอ้น่ะ น่ะ โอ้ คือตึกตึกตึกอยู่อ๋อโอ้น่ะโอ้ย ตึกตึกอยู่ เอา ไปแล้วผมเอาต้องมีตัวนี้นะ ตัว
ปลากระเดิดยังตัวเนี่ยทุกคน
โอ้ยไปบ่ได้ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ
โอ้ยเกือบวิดเนาะโหดละ โอ้ย โหดละ ปลาคอเฮ้ยเกือบ มันยังคือบุยเหรอเฮ้ย
กูเคยบอกมึงบุ๋ย
เจอปลาคอใหญ่ โอ้ย
ไหนอยู่
ไปเลย
ฮึ
โอ้ยออกนอก โอ้ยออกนอกตัวหนึ่ง
เอา ต้น โอ้ยมาหอนเฮือนนะครับเอซีเอ้ย เสียดายเสียดายมื้อนี้ ถึงฟ้า ผมก็ได้บ่ได้ถ่ายครับผมฝนตก ช่วงตึกป่ามันตกแห้งถึงฟ้าก็ห้องต่อมต่อมต่อมโอ้บ่ไหวแบบนี้อันตรายครับ เอาช่วงเก็บตกมาให้ FC เบิ่งรอด มาเบิ่งผลงานผมมื้อนี้ เป็นกระสอบป่านนึงครับ โอ้ยถือขนาดเสียดายครับ ตอนตึกมาเนี่ย FC เบิ่งรอด โอ้ นะ ผลงานครับ ปลาหวยอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ย มีแต่รุ่นใหญ่ๆเนี่ย ถึกปลาไหลพอมะตายปะ นี่ครับปลาไหลตัวนี้ มองวะ โอ้ สองกระสอบเลย เต็มเลย กระมังนะ โอ้ย เบิ่งนะ เสียดายเสียดายไม่ได้ถ่าย ยาน ทางฟ้า ฉันแจ่มไปเลยแหละ ปลาน้ำแดงมานี่ครับ สุดยอด เป็นกระมังนะ ครับ ช่วงเก็บตกมาให้ FC เบิ่งโนด พี่นะ ตะเพียนใหญ่ ปลาแม่น้ำปลาห่อ ปลากดพี่นะ อุ้ย สุดยอดครับมื้อนี้ คือเก่าคือเดิม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับเด้อติดตามหนุ่มทิพย์ครับ มื้อนี้เจอกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีไม่แห้งคือเก่า